หวาย
กินของกับการะเกดต้องถามเลขแล้ว มักตัวใดงวดนี้อืมมักตัวใด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีคร
สัวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กินข้าวกับการะเกดไปซื้อมาแต่ไสนี่
บ โฮมแห้งครับโฮมแดงพุทธสงฆ์
โฮมแรง ผู้ได้ส่ง
ครับ
จักกิโลนี่จากนี่ไปนี่
บ่หูนะครับ เรียนไหมก็
ตัวหิวเขาวะนี่
หิวยายแห้งเลยครับ
หิวเอากิน นี่เคยเคยกินบ่นี่พักกันนี่
บ่เคยครับบ่เคย
นี่เขาเอิ้นว่ามันปูน โอ้บ่หันช่างไปบอกว่าเอาขมตายมาเอาเรื่อง
ครับผมหมด
ผมไม่เลยดิ
ครับ
บ่เอาซ่อนนี่เอามือเลยนี่เดี๋ยวทำเขาวเตรียมไว้แล้ว โอ้กินเขาวกับการะเกดพี่น้องไว้มื้อนี่ก้อยหัวแซ่บๆอืมอืมอืม
จับอีนะพอ
ได้พักยังไง
ผมว่าบ่ได้เบิ่ง
มันเอาตัวนะ
หืม
ผมนี่ผมมานี่
บ่ขมแซ่บ
กินโลด
เอากิน
หัวผมบ่ขมกินไป
ครับครับครับ
ไม่ต้องมาสนใจตากล้องเพิ่น
บ่ได้อายแล้วครับจินนี่นะ
อืม กินคำยังไง
ผมโพด
ได้เท่านี้เนาะงบงบหน่อยทุนหน่อย
ครับ
วัวเลยนี่แพงเลยนี่แต่ถ้าขายเป็นตัวขายสื่อถ้าขายเป็นทั้งที่เพิ่นขายแพง
แต่ว่าถือหรอครับถุงอร่อย
เจ้า
แรงตอนนี้แบบแรงๆตอนนี้
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวถุงละสิบบาทนี่แหละรถอาบ
โอ้ได้บักไงเลยเอากิน
ครับ
มาอ๋อสดคำยังไงพี่น้องเบิ่ง
หวาย
กินของกับการะเกดต้องถามเลขแล้ว มักตัวใดงวดนี้อืมมักตัวใด
ผมว่าหาดเจ็ดหนึ่งอะครับ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ มักตอนนี้ก็
ไป
สี่สอง
อืมห้าเจ็ดหนึ่งกับสี่สอง
ครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งกับสี่สองการะเกดได้รับเกียรติมากินเขาวอยู่บ้านอ๋อสันติบาลเนี่ยนี่ จับ จับคนมาหลายแล้ว แต่อยู่เบื้องหลัง เป็นสายสืบ แม่นบอกสายสืบเด้นี่สมัยเขาเขาเอิ้นว่าสันสันติบาลตำรวจสันติบาลเฮ็ดเป็นบ้าบ้าๆบอๆแบบนี้แหละเอากิน เอาละก็ต้องเว่าหลายกินข้าวกันเนี่ยกินคำยังไงที่ได้ไปสืบต่อผู้ใดอ่าทำผิดกฎหมาย
สามดังเดียว
อ่าเวลาเกษียณมาปุ๊บใส่ชุดโกโก้มาให้เบิ่งหน่อยเด้อ
ครับ
เออยศเต็มเลย
ครับ
เนาะอ่าผู้ใดก็เสียอย่าลบหลู่ถึงวันนั้นกาลเกตอายุหกสิบเมื่อไหร่จะได้รู้ว่ากาลเกตคือใครอ้าวโอเคครับ อ่าบ๊ายบายอ่าสวัสดี FC หน่อย
สวัสดีครับอิสระ
สวัสดีครับ